แอบเมาให้ฟังว่าตะเกีย แอนสวยจนรถชนน่ะทุกคน <laughs> ยังไงก็คือ นางก็ยืนถ่ายอยู่นะคะ แล้วทีนี้ รถอะ <laughs> เหมือนจะมองแอนอยู่ใช่ปะจนชนคันข้างหน้า แต่ว่าไม่ได้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงนะคะ แค่แบบว่าความสวยมันแบบ สะดุดมาก อุ๊ยอุ๊ยดูลุคนี้ค่ะ สวยมาก เลิศ
นี่นะคะ เป็นคนที่เพิ่งเข้าใจว่ากลัวความสูง
เอาใหม่
อ๋อเพิ่งเรียนรู้ว่าตัวเองกลัวความสูง
อะไรนะ อุ้ยโทษค่ะ กลัวความสูง
ใช่ แต่มันไม่ได้สูงอยู่ตรงนั้นอย่างเดียว
อยู่ตรงนี้ก่อน อยู่ตรงนี้ก่อน สวย อุ้ยทุกคนบอกว่า ฮัลโหลแอนชิลี ฮัลโหล ฮัลโหลหมดเลย
เขินมากค่ะ
เขิน ทำไมเขิน
เขินเพราะว่าคือมันรถเยอะ แล้วแบบยืนบนเสาอะมันรู้สึกน่าเขินนิดหน่อย
อ๋อจริงจริง แต่ไม่เป็นไร ไม่มีใครว่าอะไร
แอนเมื่อกี้มี
ก็ไม่ค่อยตื่นเต้นทำตัวเป็นปกติเป็นธรรมชาติของเขา
ก็ต้องแบบชิลของบุกไว้นะคะ
อ๋อนี่
ไม่เอาเดี๋ยวติดหน้าคนอื่น privacy ใช่
ที่แกมานั่งดีไหม อ๋อ
อะไรนะ อะไรนะ
ที่
ขอลงรูปแป๊บนึงนะ
ลงไป
ทุกคน แอนไม่สนใจเราเลยนะคะ
เฮ้ยลองลงรูปค่ะทุกคนค่ะ
แอนไม่สนใจไลฟ์เลยนะคะทุกคน
สนใจสนใจเดี๋ยวมามอยเดี๋ยวมามอย
เอาไว้กับแม่นะตรงนี้จะไม่เกะกะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวมามอยนะคะ รอก่อน
ใส่กระเป๋าไว้
ทุกคนวันนี้ผมฟูมากนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าอะ สอบตื่นมาสอบ
จี้ตื่น6 โมงอ่ะ แรงไหมคะทุกคน
5:50
อ๋อจริงอ่ะ
จริง
แต่ว่าจี้กับแอนนอนด้วยกันนะคะ
ยกมานั้นไม่มีใครนั่งมาอย่าไว้
เดี๋ยวจะได้ดูรูปโดนแกงของแอนชิลี
มีการแกล้งกันเยอะอยู่
ใช่ สรุปว่าอะไร ไหนเล่าให้ฟังหน่อยว่าตื่นเต้นยังตอนเนี้ย
ยังค่ะ เพราะว่าแอนแบบ คือ เป็นรู้ว่าเป็นคนที่ต้อง เป็นตัวเองต้องปล่อยวางแล้วจะทำได้เต็มที่
อืม
คือแอนอะ
จริงจริง อันนี้จริง
เวลาแอนตื่นเต้นนะคะ มัน affect performance ได้แล้วมันไม่อยากเสี่ยงเรื่องนี้ คืออยากเข้าไป enjoy แล้วก็รู้ว่าแอนฝึก
อืม
หนักไปแล้ว แล้วก็ พร้อม
Thank you.
ก็คือแอนก็ พร้อมแหละตอนเนี้ยคิดว่าเขาอะจะทำได้ดีที่สุดเวลาเขา
Thank you. Oh my gosh,
go with the flow นะคะ เวลาแอ นแบบว่า
but it's in Hebrew.
ชิลๆเวลาแบบ อุ๊ย ทุกคน
Oh.
เมนูมาแล้ว เรามาดูเมนูกันก่อนดีกว่า อุ๊ย ทุกคนใครอ่านออกบ้างคะ อีสานชอบรอเราอะนะคะ ทุกคน อ่านไม่ออกเลยอะค่ะทุกคน
นี่ไงคะ English.